มาเลยค่ะ
ทำไมอ้าขนาดนั้นน่ะ
ลมมันเยอะ
<laughs> เป็นเป็นอะไรนะมันเมื่อ
ตึงเหรอ
เสียความตั้งใจหมดยืนรอตั้งแต่เช้าบอกให้ไปเขียนงาน
<laughs> เบนออกมา
ไม่ไป
เบนออกมาดิ ไอเบนก็นั่งรอจน
นั่งรออยู่ตั้งนานบอกให้ไปเขียนงานอยู่เลยเออ
เออ เฮ้ยเสือ อยากได้กางเกงเสืออยู่นะที่เป็นยีนอะ ใส่มาอ่อยเหยื่อ
โอ้ย
ไม่ใส่มาล่าเหยื่อ
จ้ะ
ที่นี่ไม่มีเหยื่อดิ
ไม่ใช่ที่นี่ไงกูไม่
เออ
นู่นไงนู่นไง
ได้ถ่ายที่นี่ไงครับ
นู่นไงนู่นไงเหยื่อ
ไม่ใช่ที่นี่นะครับ
นู่นไงเหยื่อ พอจะเป็นเหยื่อกับเขาได้ไหม
อันนั้นไม่ใช่
หันไปดูก่อน
อุ๊ย ขอหันไปดูอุ๊ย
อันนั้นคือไม่ใช่อันนั้นคือ
อะไรครับเลี้ยงให้มันถูกหน้าเลยดีมันไม่ถูกหน้าอะไรคาโก้ตรงไหนกี่โมง เออ
กางเกงเอวยืดคอตตอนป้ายแดง
โอ้
หือ
สุดท้ายไหม
หือ
โอ้
ครับผม
อืม
เฮ้ยสวยอะแบบเนี้ย
อืม
แบบนี้สวยพี่ อุ้ย ไม่ได้อะ
ร้อนก่อน ขายาวหน่อย
ได้ไหมเนี่ย
ได้ ได้คุณ
ขอดูดินไว้หน่อยดิ
สวัสดีจ้า
สวยอะ
อืมนี่แหละ
สิบ
สาวอวบ
คนมาแล้ว
ไม่ใช่สวย อืม อืม ต่อตัว
อันนี้ลิ้นอุ๊ย นี่ลิ้นอินเนอร์นะ
ใช่เหรอ
มันจะ
ขาจัง
อ๋อขาจัง
เป็นลิ้นอิน
เลี้ยงให้หน่อยดิขาจัง อุ้ยก็แตกแล้ว
อะไร
เหนียว
แตกแล้วหนึ่ง
อะไร ทำไมอย่างนั้นนะ
อ่ามีทุกอย่างเป็นมีหลักฐานนะ ว่าใครทำอะไรเสียหายก็ต้อง
เหมียวทำว่ะ
อ๋อ
ชดใช้นะ
ไม่ใช่มีแต่พี่แล้วนะเหมียวถึงจะนั่งแตกได้นะ
กางเกงเอวยืดมาแล้วค่ะเอวยืดคอตตอนป้ายแดงมาแล้วค่ะ
ไม่ใช่หา
ได้
ใครรอมาเลยพี่จ๋ากางเกงเอวยืดสวยๆนะคะ ป้ายแดงของเราเหมือนเดิมพี่ป้ายนี้เขาจะมีขาจ้ำด้วยเห็นไหม
ขาจำคาโก้ด้วยนะ
คือจริงๆอ่ะพี่ใช่ตัวนี้เป็นขาจ้ำแล้วเป็นกระเป๋าคาคาโก้นะ บางลูกอาจจะมีขาจ้ำบางลูกอาจจะไม่มีก็ได้พี่แต่ว่าปกติหนูเปิดหนูเจอตลอดนะเอาอันนี้ตามที่หนูเปิดอ่ะหนูเจอตลอด
ตัวนี้น่ารัก
ก็แล้วแต่ว่าจะเจอเยอะเจอน้อยหรืออาจจะไม่เจอก็ได้ <laughs> ขาจ้ำค่ะ
ชอบตรงเนี้ย เก๋ดีอ่ะ
เออดูดิเนาะสวยมากเลยพี่
อืม ใส่แบบไอ้เนี่ยพี่ตรงนี้เป็นเชือกให้
มันรูดได้ไงเนี่ยรูดเอวได้แล้วก็รูดปลายขาได้นะคะ
รูได้
อุ้ยน้องดิ๊กค่ะพี่คาโก้สามพันหนึ่งใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวส่งฟิล์มรีวิวนะคะกระสอบใหม่ไม่รวมค่าส่งนะ งานสะอาดค่ะพี่งานเกรดนี้อุ้ยขาจ้ำพี่จ๋า
เฮ้ยแล้วมันก็มีติดลายแบบเนี้ย
มีความลายทหารเอาจริงๆผู้ชายใส่ได้ด้วย
ใช่ ผู้หญิงก็ใส่ได้
ใช่เป็นเอวยืดนะคะพี่เป็นเอวยางยืดผ้าคอตตอนนะอู้นี่ บางตัวอาจจะเจอนี่เห็นนะแบรนด์หรือบางตัวอาจจะเป็นแบบ ผ้าลินงลินินก็ต้องไปลุ้นเอานี่คาโก้ค่ะขาจ้ำ ของลงเยอะพี่รอบนี้ใครไม่ทันรอบที่แล้วเอาเลยนี่ขาจ้ำอีกตัวหนึ่งค่ะอุ้ยเท่อะ ใครที่ชอบนะคะงานสไตล์นี้คอตตอนแบบนี้เอาเลยค่ะอุ้ยขาจ้ำ งานสะอาดนะคะ
ไหนขอลายนี่หน่อยดิ อืมอันนี้สวยอ่ะเนี่ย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 แบบนี้แหละแบบนี้แหละอืม
เนี่ย ลายทหารเนาะ ลายทหารเนี่ยสวย
แบบนี้แหละที่ต้องการ
อุ้ยคาโก้พี่ออกได้ไงอ่ะปกติไม่ค่อยเจอเยอะขนาดนี้เลยนะที่มันเป็นทรงแบบมีกระเป๋าข้างคาโก้แบบเนี้ย รับแจ้งมานะจ๊ะ
อืม
สวยเลยพี่สินค้าขายดีนะนี่ทรงคาโก้ขาจำ โอ้อย่างคุ้มเลยพี่สามพันหนึ่งได้คาโก้โอ้ย หาที่ไหน
อืมน่ารักอ่ะ
โอ้ยนี่ไซส์เล็ก คาโก้
ไม่อยู่แล้วมาทำไม
โอ้หาที่ไหนได้คุณพี่เอาเลยนะด่วนด่วน นี่อะไรอ๋อเป็นแบบทรงอุ้ยทรงน้องน่ารักมาก ผ้าดีนะคะ ใครชอบเอาเลยเอา
มีคนรับยัง
ราคาสามพันหนึ่งจ้ะพี่เอารับรีวิวแล้วพี่หนูขอโทษนะคอมเมนต์หนูต้องดูอีกเครื่องนึง
ไม่เห็นใช่
พี่สุพจน์สามพันหนึ่งจ้า พี่พรทิวาใช่ไหมรับรีวิวเนาะโอเคน้องแอดมินฝากดูหน่อยนะ ราคาสามพันหนึ่งพี่เกดสั่งมาสองสอบแล้วสวยมากขอบคุณมากค่ะพี่เก
ขอบคุณค่ะนี่ขาจำอีกแล้วพี่
ด
นี่
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ โอ้ยมาอีกตัวหนึ่งแล้วคาโก้
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันไปยังอ่ะเมื่อกี้
รีวิวขายแล้วโอเคโอเค
อันนี้ไปมีแฝดปะเมื่อกี้เธอก็เจอใช่ปะ
เออเออใช่มันมีแฝด
นี่พี่
สีคุมโทนนะพี่ส่วนมากอะออกเป็นสีคุมโทนเลยนะคะ
ใส่ได้ everyday look
เนี่ยใช่แบบเป็นสีโทน
ว้าว
โทนที่ใส่ได้ตลอดมันไม่ฉูดฉาด
สา
มันไม่ฉูดฉาดรุ่นเนี้ยอุ้ยดูดิ ทรงคาโก้โอพี่หนูแบบงงมากสามพันหนึ่งได้กางเกงคาโก้ อย่างคุ้มเลยใครจะสั่งลูกใหม่รีบสั่งนะคะมาล็อตเดียวกันเลยสินค้ามาลงล็อตเดียวกันเลยพี่
สีเขียวนี่สวยจังเลย
H H H ตัวนี้สวย
สี สีเขียว
เออสีสันมีมีไม่เยอะนะคะสีสัน นี่ขาจ้ำปลายขาจ้ำแล้วเป็นคาโก้ด้วยตัวนี้ สีนี้สวยจัง ผ้าตัวนี้น่าจะเป็นผ้าผสม
ในนี่ในนี่ป่ะนี่
ลินินเลยอน
อืม
อืมลินินเลยอนตัวนี้ สีสวย อุ้ยตัวนี้ป้ายยังห้อยอยู่เลยพี่จ๋า ใหม่กริบป้ายห้อยนี่ใส่ทำงานใส่เที่ยวใส่ได้ ทุกวันนะจ๊ะ ของแบบขายดีมาก
อุ้ยลายริ้วแบบนี้คือดีอ่ะอุ้ยนี่น่ารัก
สีขาวสวย ผ้าผสมนี่คาโก้ค่ะ
เนี่ยลายริ้วแบบเนี้ยคือใส่ดูแบบดูไอ้นี่ดีอ่ะพี่ดูดิ
สวยริ้วสวย คาโก้อีกเอ้ยไม่ใช่ขาจ้ำ
นี่ลินินปะเนี่ยตัวเนี้ย
ขาจ้ำค่ะ
อันนี้ลินินปะเธอดูดิ
น่าจะใช่นะ อืมมันตัดป้ายแต่เหมือนเป็นผ้าลินินที่สีขาวสวยๆ
เฮ้ยสองสีนี้คือสวยอ่ะสีอย่างเงี้ย
ใครจะรับกระสอบใหม่ทักเลยนะคะ
เจมันไหลลงก็เท่ากับว่าเรียงใหม่เลยนะถ้ามันไหลลงก็เท่ากับว่าเรียงใหม่เลยนะ
รับกระสอบใหม่ทักเลยมีของพร้อมส่งนะส่งวันนี้เลยนะคะอู้ดูดิ น่ารักว่ะตัวนี้
อืมอันด้วย
ว้าย
อุ้ย
มารว
อื้อหือ
ย
โอ้ยเกือบดีนะพี่เจนเห็น
ดีนะเดินมาพอดี
เออ
เออ
ทำไมทำอย่างนั้นน่ะลูก
ติดต่อเลยติดต่อเลยแม่ วัดแถวเนี้ย
หลวงตาที่วัดเฮียจีวรเขารับอีกไหมอ่ะ
เออติดต่อเลยแม่
เขาฝึกแมวได้นะ
ดูตรงนี้
ดื้อมาก
มากดีนะพี่เจนเห็นนะพี่เจนไม่เห็นน่ะ
เออขากล้อง
ดีว่าเดินไปล้างมือเดินมาพอดี
ขากล้องจะถึงพื้นอยู่แล้วเมื่อกี้มารวย
หืมพี่เจน
เกือบได้ตาหลับโอนใหม่แล้ว
มีละหลาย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 อย่างละมีเหตุการณ์หลายอย่างละ
เออ
เป็นไงเบี้ยวปะ
เบี้ยวดิ มารวย
ดีนะเมื่อกี้ว่าไอ้มุกไม่อุทานคำไอ้นี่ออกมา
เกือบแล้วพี่แมวหนู
เกือบได้โทรศัพท์ใหม่แล้ว
เกือบได้แล้ว
ไม่แมวกลับได้ละกลับได้ไปอยู่ที่ใหม่ละ
นี่
ไม่เป็นไรทีวีสองเครื่องไอโฟนอีกเครื่องหนึ่งเออ
ลินินร้อยนี่ตัวนี้ที่หนูถือลินินร้อยค่ะ
ไม่เป็นไรทีวีสองเครื่องก็ไปละ
เออนะ
ทีวี
ทีวีสองเครื่อง
โอ
ไอโฟนอีกสั้กเครื่องจะเป็นไรไป
เออ
นี่ผสม
มาใกล้อีกแล้วพี่เจน
ลินินผสมเลยอน
ทำไมมัน
มันเอียงมันเอียง
ว่ามัน เออนั่นน่ะน่ะ
แล้วเขาเป็นอะไรอ่ะ
มารวย
เขาก็รู้นะว่าเขา
เฮ้ยตัวนี้สวยขากระบอกใหญ่ คะทรงนะคะมันจะคะทรงนะ พี่ๆคนไหนสนใจทักเลยหนูมีของนะหนูมีพร้อมส่งนะลูกรีวิวขายแล้วนะถ้าใครสั่งก็จะได้ลูกใหม่
ทักเลยพี่กระสอบใหม่รับส่งวันนี้จ้า
อันนี้
ยืดแขนยาวพี่วิไลพรหนูมีหนูมีพันเก้ากับสามพันสองนะเสื้อยืดแขนยาวถ้าตัวพันเก้ามันเป็นเอ่อเกรด B แต่ถ้าตัวสามพันสองเป็นเกรด
เกรดดี
A ทักได้เลยเอาเกรดไหนดี
ลายนี้สวยมาก
เออ
ดูดิ
เอา A หรือเอา B ทักมาได้เลยค่ะพี่ อุ้ยสวยสีนี้ ใครที่จะสั่งอะไรก็สั่งมาได้เลยนะคะ เอวสวยๆพี่อันนี้ล็อตใหม่นะลงใหม่ๆเลยนะคะหนูของลงใหม่ๆเลยนะ เนี่ยผ้าลินินผสมเลยอนนะพี่ มันสวยนะลินินผสมเลยอนผ้ามันผิวเนอะ เนาะเธอแบบ
ใช่
ใส่เป็นแบบ
ถ้ารีดอ่ะพี่รีดปุ๊บนะมันก็จะรู้เลยว่าเป็นผ้าแบบ
สวย เหมือนลินินอะเนาะ
เหนิน
เนี่ยใส่ทำงานได้เอาฟงออฟฟิศได้ กระสอบหนึ่งอะพี่ขายได้หลายกลุ่มนะถ้าเป็นงานรุ่นเนี้ยนี่ลินินเลยอน
นี่ไงสีสีเขียวเออสีนั้นแหละ นี่ไงเดี๋ยวพี่เอาสีนี้ให้
นี่ก็ใช่เนี่ยลินินเลยอน
ฟ้า
พี่เอาไปขายได้แบบหลายกลุ่มลูกค้าเลย
อันนี้ว่านี่เดี๋ยวพี่เอาสีนี้ให้ อืม
สวยๆเลยนะรุ่นนี้สินค้าขายดีเลยค่ะ สั่งก่อนรวยก่อนสั่งก่อนขายก่อนเลยคุณพี่
สวยอะ
อืม นี่ บางตัวมีเอวเอวบางตัวมันมีเชือกรูดบางตัวก็จะไม่มีเชือกพี่ แต่ก็คือปรับได้ปรับขนาดได้หลายไซส์ ใครรองานรีวิวอยู่จัดเลย อืม ตาฉัน
เธอดูอะไรมาเมื่อคืนน่ะ
ไม่ดูเลยจ้ะ
เธอถึงตาเจ็บเธอบอกฉันมา
เมื่อคืนไปทานส้มตำกับแมลงทอดมา
โซเดียมมันขึ้นตา
เออหรือว่า
โซเดียมมันขึ้นตา
ปลาร้าปลาร้าขึ้นตาเปล่า
เนาะ
เมื่อคืนไปกิน ส้มตำกับเอ่อแมลงทอดมาพี่ กินอะไรที่เข้ากับหน้าตามาก
ไม่ต้องบอกก็รู้
พี่ กินส้มตำปูนามาแล้วก็ไปกิน แมลงทอด
นี่ก็เขียว
แมลงทอดก็จะมี แมงกะชอน
เว้ย ยังไงวะ
จิ้งหรีดไข่ แล้วก็ดักแด้ พี่ อร่อยอร่อย
เป็นคนที่ไหนอะ เป็นคนที่ไหน
เฮ้ยอร่อยมากแก บอกเลยอร่อยมาก พอทอดให้ใหม่ๆเลยนะพี่แล้วก็ไอฉีดไอ้นั่นนะที่มันเป็นซีอิ๊วสีดำๆใช่ไหม
บอกเอนี่ใช่
ฉีดฉีดฉีดแล้วก็ใส่พริกไทยนะแล้วก็
แม็กกี้เหมือนแม็กกี้เหมือนซีอิ๊วฝาเขียวอะ
อุ้ย อร่อยอร่อย อร่อย
ไปพี่มาดู
กระสอบเท่าไหร่สามพันหนึ่งค่ะ ใช่ป้ายแดงนั่นแหละขายดีขายดีทุกป้ายคุณพี่จ๋า พี่ไม่ต้องรอพี่สั่งเลยนะ
รองเท้าพี่หายไปไหนป้าอยู่ไหนอะ ป้าอยู่ไหนเธอ
ฮะ นั่นไงอยู่ที่เหนียว มา หงายท้องใครรอกางเกงเอวยางยืดผ้าคอตตอนสวยๆลงใหม่ๆนะคะ ป้ายแดงขายดีมาก สามพันหนึ่ง คุณพี่สวยๆแบบนี้นะคะ ใครอยากได้สั่งได้เลยค่ะ